หัวข้อข่าว อดีตรองนายก ยุคทักษิณ กางแผน ห้า ข้อ สู้วิกฤตโควิด ครอบคลุมทุกด้าน ครบถ้วน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช อดีตรองนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร โพสต์เฟซบุ๊กว่า โควิด สิบเก้า วิกฤตพิสูจน์ผู้นำไทย ฟังให้ชัด คิดให้เป็น สั่งให้ครบ สื่อสารให้เข้าใจ วันนี้เป็นวันแรกของการเริ่มใช้มาตรการปิดกรุงเทพ และจังหวัดข้างเคียง เพื่อลดอุบัติการณ์การติดต่อโควิด สองพันสิบเก้า ด้วยกระบวนการ Social Distancing ให้ได้ผล แต่มาตรการดังกล่าวไม่ใช่มาตรการเดียว หากแต่ต้องดำเนินควบคู่กับมาตรการอื่นๆอีกหลายเรื่อง การปิดกรุงเทพ ยี่สิบเอ็ด วันจึงจะได้ผล หัวข้อแรก ปิดทางเข้าของผู้นำเชื้อรายใหม่ๆเข้ามาในสังคม คนต่างชาติไม่มีเหตุจำเป็นต้องเข้ามาในช่วงนี้ ให้ใช้วิธีติดต่อทางอื่น คนไทยผู้ที่กลับจากต่างประเทศ ในที่นี้ไม่ใช่ห้าม แต่ใช้มาตรการที่เหมาะสม คนไทยกลับจากอิตาลี เยอรมัน อังกฤษ และอเมริกา ล้วนแต่เป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงกว่าไทยมาก เมื่อจะย่างก้าวเข้ามาไทย จะต้องถูกตรวจแยกแยะ กักกัน ติดตาม ผู้มีอาการก็แยกเข้ารักษา ไม่มีอาการจะต้องให้ติดตามอย่างไร กลไกของสาธารณสุขมีถึงระดับหมู่บ้าน ทั้งยังมีสมาชิกสังคม จะช่วยแบ่งเบางานให้เจ้าหน้าที่อย่างไร ใช้เครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่ช่วยอย่างไร กระทรวงดิจิทัลต้องเข้ามาช่วยอย่างแม่นยำอย่างไร หัวข้อที่สอง เร่งติดตามกลุ่มเสี่ยงติดและแพร่เชื้อรายเก่าที่ปะปนในสังคม สามกลุ่มใหญ่ วงเล็บไว้ว่า ภายในวงเล็บ วงเล็บเปิด นี่ยังไม่รวมกลุ่มนักเรียน นักศึกษากลุ่มใหญ่จากโลกตะวันตกที่กำลังทยอยกลับเข้ามา วงเล็บปิด คือสนามมวย ไม่ยอมมารายงานตัวอีกหลายร้อยคน กลุ่มทองหล่อ และกลุ่มที่กลับมาจากประเทศมาเลเซีย นี่ภายในสองอาทิตย์ต้องหาตัวให้พบ ขณะนี้ไม่ต้องปิดบังกันแล้ว กิจกรรมหากิน และสังคมหยุดหมด ทุกคนจะต้องเหินห่างกันเพื่อขจัดเชื้อร้ายนี้ใช้เวลาสามสัปดาห์ให้คุ้มเป็นประโยชน์ มิฉะนั้นจะสูญเปล่า และต้องใช้กลไกประชาชนร่วมด้วย หัวข้อที่สาม การเตรียมการบริการทางแพทย์ ด้านการตรวจหาผู้ป่วย การบริการรักษาพยาบาล อุปกรณ์ป้องกันโรคของเจ้าหน้าที่ สถานที่ อุปกรณ์แพทย์ช่วยชีวิตในรายอาการหนักโดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจ ต้องปรับเตรียมให้เพียงพอ เจ้าหน้าที่อาจต้องถูกระดมจัดสรรจากที่อื่น เช่น กรณีอู่ฮั่นที่รัฐบาลระดมจากทั่วประเทศโดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลทหาร นักเรียนแพทย์ นักเรียนพยาบาล เหตุการณ์จะเร่งหนักขึ้นในอัตราเร่งตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป ถ้าดูตัวเลขจากทางสถิติ หัวข้อที่สี่ สื่อสารให้สังคมเข้าใจ รัฐบาลต้องระดมสมองจากผู้รู้ และเรียนรู้ประสบการณ์จากต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จ และที่กำลังเผชิญปัญหา วิเคราะห์ให้แน่ชัด เลือกตัดสินใจในสิ่งที่คาดว่าได้ผลดีที่สุด สื่อสารอย่างชัดเจน ว่าจะให้ประชาชนทำอะไร เพราะอะไร ในทางตรงกันข้าม ถ้าสั่งการสับสน มึนงง สั่งการขัดแย้ง ประชาชนก็ขาดความเชื่อมั่น ไม่ให้ความร่วมมือ ตระหนกตกใจ แย่งกันเอาตัวรอด หัวข้อที่ห้า มาตรการเยียวยา ชดเชยได้ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะภาคเอกชนรายเล็กและลูกจ้าง การหยุดงาน หยุดเศรษฐกิจ ก็หยุดรายได้ไปด้วย จะมีมาตรการใดบ้าง ถ้าสามสัปดาห์แล้วจบก็พอทำเนา แต่ที่จริงนี่เป็นเพียงบทเบื้องต้น ซึ่งอาจทอดยาวเป็นปี หากจัดการภายในสามสัปดาห์นี้ทำได้ไม่ดีพอ นี่เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กับการเป็นผู้นำประเทศ ผู้นำรัฐบาล ที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนชาวไทย ร่วมกันระดมสรรพกำลัง ทรัพยากรทั้งหมดทั้งมวล เดินหน้าฝ่าวิกฤตไปด้วยกัน เป็นบทพิสูจน์ความเป็นผู้นำโดยแท้ โควิด สองพันสิบเก้า วิกฤตพิสูจน์ผู้นำไทย ผู้นำที่รับฟังความเห็นผู้เชี่ยวชาญให้ชัด ได้เข้าใจอย่างดี คิดเลือกตัดสินใจให้เป็น เลือกหนทางที่คิดว่าที่ดีที่สุด กล้าสั่งการให้รอบด้าน และสื่อสารสร้างความเชื่อมั่น ระดมความร่วมมือจากประชาชนอย่างกว้างขวาง ก็สามารถนำฝ่าวิกฤตไปได้ สำหรับประวัตินายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริย์เดช หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่าหมอมิ่ง เกิดวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในสมัยเป็นนักเรียน นายแพทย์พรหมินทร์เคยทำงานในตำแหน่งประธานนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เมื่อจบชั้นมศห้า สอบได้เป็นอันดับที่หกของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และเป็นอันดับที่สามสิบของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นายแพทย์พรหมินทร์ได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียน หลังจากเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เขาสอบได้คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ต่อมาได้รับเลือกให้เป็นประธานนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ปีสอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้รับความไว้วางใจให้เป็นเลขาธิการพรรคแนวร่วมมหิดล วงเล็บก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยมีประธานพรรคคนแรกก็คือ นายแพทย์เหวงโตจิราการ ในช่วงที่นายแพทย์พรหมินทร์ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคนั้น เป็นช่วงที่พรรคแนวร่วมมหิดลมีการขยายตัวสูงสุด นอกจากนี้เขายังดำรงตำแหน่งเลขาธิการแกนม่วงเหลืองอีกด้วย ในสมัยนั้นนายแพทย์พรหมินทร์เคยเล่าผ่านหนังสือ ปุ่มประวัติศาสตร์มหิดล ว่าได้นำเอาสารนิพนธ์ของเหมาเจ๋อตุงว่าด้วยการสร้างพรรคมาศึกษา และปรับใช้กับการสร้างพรรคแนวร่วมมหิดล ในช่วงหลังเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายแพทย์พรหมินทร์ได้เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย โดยใช้ชื่อจัดตั้งว่าสหายจรัส ภายหลังจบการศึกษาและทำงานราชการ ต่อมาพรรคพวกเครือข่ายคนเดือนตุลาคมที่ไปช่วยงาน พลตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร แนะนำให้ดึงตัวนายแพทย์พรหมินทร์เข้ามาช่วยงานด้านกลยุทธ์ และได้เข้าร่วมทำงานกับกลุ่มบริษัทชินวัตร จนตำแหน่งสุดท้ายคือ ซี อี โอ ของบริษัทชินแซทเทลไลท์คอมมิวนิเคชั่น นายแพทย์พรหมินทร์และบริษัท Matchbox อยู่เบื้องหลังแคมเปญการรณรงค์ทางการเมืองให้กับพลตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ที่เป็นภาพโปสเตอร์พลตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณยืนชี้นิ้วมองไกลไปข้างหน้า พร้อมกับคำขวัญว่า พลิกเมืองไทยให้แข่งกับโลก ที่ได้รับว่าพึงพอใจจากคนชั้นกลางเป็นจำนวนมาก ผู้บริหาร Matchbox เป็นกลุ่มเพื่อนของนายธงชัย วินิจกูล ประธานศูนย์นักเรียนแห่งประเทศไทย ที่ใกล้ชิดกับนายแพทย์พรหมินทร์และมีความผูกพันทางอุดมการณ์มาอย่างยาวนาน ชีวิตส่วนตัวได้สมรสกับแพทย์หญิงมัธยา เลิศสุริย์เดช มีบุตรด้วยกันสองคนก็คือ นายมติ เลิศสุริย์เดช และนางสาวมาพร เลิศสุริย์เดช นายแพทย์พรหมินทร์ได้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี เนื่องจากเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย ซึ่งถูกยุบในคดียุบพรรคการเมืองปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า